ถือหนังสือนะคะ
จะไปโรงเรียนแล้วเหรอคะ
ไม่ไปค่ะ
ทำไมล่ะคะ
ห่านตูดแม่ไม่ได้ค่ะ
แล้วทำไมจะ
ห้า บาทค่ะ
ลดได้ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวขาดทุน
<laughs> ไม่ได้แล้วค่ะทุน
เอากันหน้าเจอใหม่นะคะ
ใช่ ใครไม่อยากก็ต้องจอดก่อน
ค่อยกินวันหลังแล้วกันค่ะคุณยาย
อ่ะ โอ้โห กินวันหลังก็ได้ค่ะคุณยาย
ไปใส่ตู้เย็นแล้วค่อยกินวันหลังก็ได้ค่ะ ฮัลโหลใจคุณตา
โอ้ <laughs> ดูสิ ดูสิ
ซื้อปลาก่อนไม่ได้เหรอ เดี๋ยวค่อยไปช้อปปิ้ง
<laughs> ซื้อปลาก่อนไม่ได้เหรอ <laughs> ถ่ายไลฟ์สดแล้วแบบคนเต็มเลย
คนขอคนนี้ก็ถ่าย คนนี้ก็ถ่าย
<laughs> ดูแต่มีคนสนใจกันเต็มเลย
ปลาจ้าปลาสดๆใหม่ๆเลยจ้า
อืม ขายให้หมดเลยนะคะ
ค่ะปลาจ้าปลาสดๆใหม่ๆเลยจ้าโอ้โหหมดคนละ
โอ้โห ในบอก
มันตอนเต็มเลยเนี่ย
เออ มาแล้วค่ะติดตามน้องข้าวหอมขายของค่ะ
ห้า บาทค่ะ
ลดได้ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวขาดทุน
<laughs> ไม่ได้แล้วค่ะทุน
เอากันหน้าเจอใหม่นะคะ เอา
ขายเลยค่ะ ใช่
ก้อนก็เห็นวันนี้ก็เห็นอีกแล้ว
<laughs> ใครมาต้องแวะอ่ะ ใช่ ใครไม่อยากก็ต้องจอดก่อน
ค่อยกินวันหลังแล้วกันค่ะคุณยาย
อ่ะ โอ้โห กินวันหลังก็ได้ค่ะคุณยาย
ค่อยกินวันหลังก็ได้ค่ะ
ไปแพ็คนึงพี่
ฮัลโหลใจคุณตา
โอ้ <laughs> ดูสิ ดูสิ
เลยวันเนี้ย
ดูสิ ใครมาก็ต้องแวะ
เลย
ใจที่อยู่มา
เดี๋ยวไงหลังนะ รู้สึกว่ามันมินเมย์เหลือเกิน
<laughs>
เดี๋ยวไปช้อปปิ้งก่อนนะรีบ เดี๋ยวฝนตกใส่หัวเมื่อกี้ เมื่อกี้ลมมาอยู่ตรงไหน อยู่ในรถเหรอ กลัวไหมลมแรงๆเมื่อกี้ที่ฝุ่นโอกเลย นั่งแล้วก็ไล่ลม
เอา ไปห้างแล้วจะมาซื้อปลาหนูได้ไงนะ
ไม่ก็ไล่ลม
อ๋อ
หนูจะขายของลมอย่ามานะ หนูจะขายของแบบนี้ไม่ใช่ไล่คน ไล่ลมที่มันพัดแรงๆอ่ะ เข้าใจไหม
ไม่ใช่ แล้วแล้วไปละแล้วแล้วไปช้อปปิ้งแล้วแล้วหนูจะแล้วหนูจะแล้วจะมีคนซื้อปลาหนูเหรอ
โอ้ ถ้าไล่อ่ะ <laughs> เขาไล่
จะไปช้อปปิ้งเดี๋ยวมา
ถึงว่าเยอะ
เออ
อ่ะเรียกลูกค้าต่อ
ซื้อปลาซื้อปลาก่อนไม่ได้เหรอเดี๋ยวค่อยไปช้อปปิ้ง
<laughs> ซื้อปลาก่อนไม่ได้เหรอ
ยอดเลยอ่ะ
<laughs> ใครไม่ซื้อก็ต้องรู้สึกแบบอายอายแล้วแหละงานเนี้ย <laughs> ร้านผ้าเก็บของกลับแล้ว ใช่ ฝนมืดตึ๊บมาเลย มาไล่ลูกค้าหมดแล้ว
น้ำยังไม่ค่อยหมดค่ะ
คะ
ยังมีอยู่ค่ะน้ำยังไม่หมด
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หนูรีบขายให้หมดเลยนะคะ
ค่ะปลาจ้าปลาสดๆใหม่ๆเลยจ้าโอ้โหหมดคนละ
โอ้โห
เต็มเลย
ไหนบอก
น้ำมันตอนเต็มเลยเนี่ย
เออ
แม่เขาไม่น่า
โอ้โห
ป้าลงหน่อยค่ะ
แม่ค้าตัวน้อย น่ารักจังเลยลูกจ๋า
จ้า
บอกมาช่วยหนูซื้อหน่อยแล้ว
หนูซื้อหน่อยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับก่อนนะคะ
เออ เดี๋ยวกลับก่อนนะคะ น้องข้าวหอมบอกเดี๋ยวกลับก่อนนะคะ
ป้าถ่ายวิดีโอเหรอ
ใช่ค่ะ
ปลากระต้องค่ะเส้นหน่อยค่ะ ปลาจ้าปลา
นี่ไง ถ่ายไลฟ์สดแล้วแบบคนเต็มเลย
คนขอคนนี้ก็ถ่ายคนนี้ก็ถ่าย
<laughs> ดูแต่เป็นคนสนใจกันเต็มเลย
ปลาจ้าปลาสดๆใหม่ๆเลยจ้า
อืม
อร่อยอร่อยเลยนะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวน้องข้าวหอมนี่ได้ดังแน่เลยเนี่ย ทำไงเนี่ย ถ้าดังเนี่ย ลืมป้าไหมเนี่ย
เอาป้าป้าป้าซื้อเป็นไฟแล้วไม่ซื้อปลาหนูเลยเหรอ
ซื้อแล้วไง จำไม่ได้เหรอ
ปลาร้าปลาต้มจ้า
แม่ค้าตัวจริง
น้ำมันวิ่งไม่ไหวค่ะ
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว พูดยังไม่หยุดเลยอ่ะ
ปลาจ้าปลาปลาสดๆใหม่ๆเลยจ้า ปลาจ้าปลาสดๆใหม่ๆเลยจ้า ซื้อหน่อยค่ะหมดแล้วหมดเลยนะคะ
เออ หมดแล้วหมดเลยนะ
นะคะ
เออ
ถ้าไม่รีบมาซื้อเดี๋ยวจะกลับก่อนนะคะ
<laughs>
เจ๊ฝน มาเก็บแก้วเหรอคะ
ถ้าไม่
เดี๋ยวมารอบนี้เก็บไม่ทันค่ะ
ใช่ ถ้าไม่รีบมาซื้อกลับก่อนนะคะ
ห้ามเก็บห้ามเก็บกระติบนี้นะ
ทำไมอะคะ
เพราะว่าเป็นกระติบหนูค่ะ
เออ <laughs> ไม่ตกลูกลมแรงเฉยๆ
ได้ค่ะ
ไม่ตกเบสไม่ตก
กินด้วยได้ไหมคะ
ขายอยู่บ้านนาเจ๊ฝน
ปลาร้าปลาส้มจ้า
พอดีมันมืดตึ๊บมาเลยอ่ะ
อันนี้สีอะไร นี่
สีขาว เงิน
จะต้องมีคนแวะมาตลอด
เก่งมาก
ไม่แรงไม่แรง
<laughs>
ไม่แรงไม่แรง
ไม่แรง เออ
อะไร สีอะไร
สีเงิน
ภาษาอังกฤษว่า
silver
โอ้โห ขนาดป้ายังไม่รู้เลย <laughs> โอ้โห
เก่งมากเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาถามนะ
สีเงิน silver สุดยอด หนูเรียนที่ไหนคะลูก
ยังไม่เข้าเลยค่ะไปสมัครไว้ก่อนค่ะ
เหรอ เอาเอาแล้วเขารู้ อุ้ย เก่งอ่ะ เหรอ
สีเงินแปลว่า silver
โอ้โห
จ้าจ้ะ
หืม
red สีแดง
เนี่ยเห็นไหม เก่งมากเลย แม่ค้าขายปลาค่ะ
ฟ้า
โอ้โห
พิงสีชมพู ไม่ไม่จะเอาใส่กางเกง
เก่ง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 
ครับผม